สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่น Roblox กันมา
กันนะ
Roblox ก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ อ่า อาจจะต้องใช้เวลาสมัครนะ แล้วก็แล้วก็กด เราเห็นใน TikTok เขาทำกันอะไรแบบนั้นเนี่ยแบบได้ของฟรีอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้ของฟรีแบบไหน อันนี้ก็คือคนที่เราเคยกดใจ โอ้ my god เยอะมากเลยอะ เยอะมาก โอ้ my god my god จริงๆคือมัน my god มากเลยอะทุกคน โอ้โห ไปติดตามอะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ติดตามสิ ไหนหน้าเกม Roblox เกม Roblox โอ้ยมัน หาไม่เจอเลยเนี่ย ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน อันนี้เกม Roblox อีกแบบ เฮ้ยแล้วนี่ไปโอ้ย กดใจใครเยอะขนาดนั้นเนี่ย ไม่ต้องหงไม่ต้องหาแล้ว ไม่ต้องหาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เลยหรือเปล่า น่าจะเลยแน่เลยทุกคน โอ้ โอ้ย โอ้ย ไหนนะ ไม่ต้องหงไม่ต้องหา เลิกกันที่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกม Roblox ไหนนะวันนี้เราจะเล่นเกมไหนให้ทุกคนเด ก็เกมนี่แหละ เกมที่เราเคยเล่นอะเยอะปะล่ะ เดี๋ยวดู เรามีพี่ที่ชื่อว่าสตังค์ไหนดูซิตอนนี้มีใครเล่นไหม โอ้คงจะไม่มีแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ ใครจะไปมีเฮ้ย จะบ้าตาย โอ้ my god เฮ้ยเกม Pop It นี่มัน น่าเหลือเชื่อมากเลยทุกคน โอ้ my god งั้นลองนี่อ่ะเผื่อจะสนุกอ่า ลองดูลองดู อ่ะแล้วก็ทำการกลับโทรศัพท์เรียบร้อย อ่ะเป็นไงนะ คืออันเนี้ยเกมยอดฮิตใน TikTok เลยอ่ะมันเคยเป็นยอดฮิตมาก่อนอ่ะไอ้ Pop It อะไรแบบเนี้ยเออแล้วเราก็มี Pop It ไอ้ คือดีอ่ะ เนี่ยแล้วแบบ เฮ้ย TikTok อย่าบอกนะว่าเคยเล่นเกมนี้กันอ่ะ TikTok เขาน่าจะแบบเคยแบบ เล่นด่านอะไรพวกนี้กันอ่ะแล้วก็แบบเอามาถ่ายอ่ะเออคือดีอ่ะแบบเวลา TikTok เขาถ่ายเกม Roblox อะแบบเขาจะแบบจะวิ่งเร็วแบบไม่หยุดอ่ะเออ อืม พวกเธอเชื่อฉันปะ เออพวกเธอจะต้องเชื่อนะ แบบคือแบบเอ้ยมันดีนะ มันดีจริงๆอ่ะเธอ เฮ้ยมันดี คือแบบมันคือดีมาก ไม่รู้ว่าเน็ตฉันจะดีหรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆอ่ะ แล้ว น่าจะดีแหละ เอ้าแล้วกลับมาทำไม โอ๊ย มาต้อนรับเพื่อนใหม่เหรอ โอ๊ย แล้วนี่ก็ทำตก โอ้ เฮ้ย เป็นด่านด่านด่านอะไรแบบนี้ให้ อันนี้ก็คือเพิ่งเล่นด่านนี้ครั้งแรกอ่ะ โอ้เน็ตไม่ค่อยดีไง เน็ตไม่ค่อยดี โอ้เมื่อกี้ก็จะไปกดออกเนาะ ชีวิต คนเรา โอ้โห อ่า โอ้ยไม่ไม่ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ โอ้ย นั่นไงตายเลย โอ้อะไรเนี่ย ไม่น่าทำเลย แล้วนี่ก็หยุดได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่อยากส่องดูเลย ดูหน้าแย่ๆของตัวเองอ่ะ ไหนดูสิอ่ะ โอ้ย จะซูมอะไรนักหนา โอ้ย เออ จบชีวิตแล้ว โอ้สถานการณ์นี้มันไปใหญ่แล้วนะเนี่ย จะซูมอะไรนักหนาอ่ะ โอ้ย คือมัน ไม่ได้ปะ เฮ้ย นี่ไง ได้แล้ว มันหันไปไม่ได้ เข้าใจแล้วว่ามันจะต้องเล่นแบบไหน โอ้ เข้าใจแล้วว่ามันจะต้องเล่นแบบไหน โอ้ซูมยากมาก ถ้างั้นก็เล่นแบบนี้ไปเลยเนาะ เล่นแบบนี้ไปเลย เราไม่ต้องกลัว โอ้โห เล่นโคตรยากอะแบบเนี้ย เหมือนแบบได้มองสายตาตัวเอง เออ โอ้ย โอ้โห ไม่อยากดูหน้าตัวเองที่ขี้เหร่ขี้เหร่อะขอลองออกก่อน ไหนดูสิ อ่ะ แล้วก็เข้าใหม่ ออกแล้วก็เข้าใหม่ เราจะมาดูด่านป๊อปเอ็ด แล้วแล้วแล้วเอ็ด อ่ะก็ เอ้ย เข้าใหม่แล้วคือมันได้นะ มันได้นะเจ้า อีหลีอีหลีเด้อ <laughs> อันนี้ก็คือพูดภาษาอะไรอ่ะ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย คือถามตัวเองว่า ตัวเองนี่ฟังรู้เรื่องไหม ตัวเองนี่ฟังรู้เรื่องไหมถามตัวเองก่อนตัวของตัวเองอะ เออ ฟังรู้เรื่องไหมก็ถามว่าฟังไม่รู้เรื่องแค่พูดไปอย่างนั้นแหละเออก็พูดไปอย่างนั้นจริงๆอะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าจะคุย กับตัวเองไม่ได้คุยกับตัวเองหรอกคุยกับทุกคนนี่แหละ เหงาไงคือแบบพอแบบเหงาแล้วแบบคือรู้สึกแบบอยากเล่นเกมอยากถ่าย YouTube แบบระหว่างเล่นเกมอะ เออคือใจฉันจิตใจฉันคิดแบบนั้นเลยนะพวกเธอ โห แบบ คือแบบมันดูไม่ค่อยเหงาอ่ะ คือจิตใจฉันเป็นแบบคนขี้เล่นอะไรแบบเนี้ยเออเป็นคนขี้เล่นขี้เหงานิดนึงแค่กระจิ๊ดเดียวนี่แหละเออ แล้วเราก็กดสตาร์ทตรงนี้ใช่ปะเออแล้วเราก็ไปอ่าแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ย Pop It มี Pop It ให้เล่นด้วย เจ๋งเฮ้ย Pop It ฉันชอบ Pop It แล้วนี่คือเราจะต้องรอดจากด่านนี้ ก็ ไปแล้วก็เออ เออ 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 กระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปแล้วก็สตาร์ทไปที่จุดสตาร์ทถ้างั้นเราจะตาย พอเราตายอ้าวเฮ้ยเราโอ้สบายมากเลยอ่ะเธอเฮ้ยเธอ เฮ้ย อ้าว <laughs> ตาย โอ้เวลานี่มันเจ็ดนาทีแล้วนะเนี่ยโอ้ my god เจ็ดนาทีนี่คนนี้เขาจะดูลำบากกันไหมเนี่ย ว่าแบบทุกคนดูนานอะถ้าเกิดทุกคนดูนานแล้วมันจะเป็นอะไรไหมอะ แบบ คือมันจะเสียเวลาทุกคนไหม เราว่า อืมไม่ ไม่แบบคลิปเราแบบมันดูแบบไม่ค่อยน่าสนใจอะ คือแบบอยากจะแต่งเติมให้แบบมันน่าสนใจอะแต่ว่าแบบคือเราทำไม่เป็นอะตัดต่อก็ตัดต่อได้แค่นิดนึงอะ คือแบบไม่รู้อะว่าจะตัดต่อยังไงให้เหมือนคนอื่นอะ แต่แบบมันก็แบบตัดต่อได้แค่นิดนึงอะไรแบบเนี้ยเออ คือแบบ ก็ตัดเป็นคนที่ตัดต่อไม่เป็น ซึ่งเป็นคนที่ตัดต่อไม่เป็นแล้วก็ตัดต่อไม่เก่งอะ เออ คือเป็นแบบนั้นอะ คือเราเป็นแบบนั้น ทุกคน คือเราเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว อ่ะก็ไม่ต้องคุยเรื่องดราม่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวทุกคนร้องไห้ ทุกคนหลังจากที่เราเล่นเกมเมื่อวานที่เกมสร้างเรือไปอ่ะ เรามีใครดูกันบ้างไหม แบบมีแบบ พวกแบบคนอื่นอะไรแบบนี้ไหม เราไม่ต้องขอดังก็พอเราขอแค่ แบบอยากให้ทุกคนแบบดูแล้วแบบสนุกอะ เราขอแค่อยากให้ทุกคนดูแบบคลิปเราแบบสนุกสนุกอะเออแค่เนี้ยเราอะก็แบบขอบคุณเรา แค่แบบอยากอ้าวเฮ้ย เฮ้ยศพตัวเอง หืม ก็แสดงว่านี่ทุกครั้งนี่มีศพตัวเองตลอด <laughs> แต่ว่ามันแค่ตก ไปที่จุดสตาร์ทแล้วก็ไป ไป เออ เออ นี่ขนมลูกตาบอลหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย Pop It ในชีวิตฉันมีแต่ Pop It นะ เธอ ในชีวิตฉัน โอ๊ย Pop It Pop Pop It เฮ้ย นี่คือบันไดอะไรอ่ะ เขาให้เราขึ้นเหรอ คือบันไดมันค่อยเป็นสีอ่อนๆอ่ะ มันคืออะไรกัน เฮ้ย อ้าว แล้วหายไปไหนเนี่ย นี่เดิน อ้าว ตายเลย อ้าว เฮ้ย แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้ my god โห โอ้ คือคือเล่นยากอะ คือมันก็เล่นยากอะ อย่าบอกนะว่าเก้าสิบนาทีอะเราจะค่อยหยุดถ่าย แน่เลยทุกคน โหนี่เขาเล่นกันยังไงวะเนี่ย โอ้ my god โคตรยากเลย โอเค เรากลัวเดี๋ยวทุกคนจะดูนานเกินไปอ่ะ ถ้างั้นนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดใจกด subscribe ให้เราด้วยนะ แต่ว่าเราขอแค่ เออให้จะพูดยังไงอะ แบบ แค่ทุกคนไม่ต้องมาติดตามเราก็ได้อืมคือไม่เป็นไรอะ เราแค่อยากให้แบบมันไม่เป็นไร ถ้างั้นใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด กดอะไรนะ กดนิ้วโป้ง ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ เราอันนี้เราไม่ว่า ถ้าเกิดทุกคนจะกดนิ้วอะไรอ่ะ เราก็ไม่ว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อ อี พี สอง เออ อี พี สอง ในที่เราก็สามารถทำคลิปได้สบายแบบกลัวแบบทุกคนจะดูไอ้นี่ไงแบบดูจนจบแล้วแบบนานอ่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดชั่วโมงใกล้จะเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดนาทีใกล้จะสิบสองนาทีแล้ว ก็บ๊ายบาย